สวัสดีค่ะ พิงค์จากเพจ Mommy Insure นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงหัวข้อที่ว่าเหตุการณ์ไหนที่เราจะสามารถเบิกเคลมประกันอุบัติเหตุจากบริษัทประกันได้ค่ะ เรามาดูนิยามของคำว่าอุบัติเหตุกันก่อนนะคะ คำว่าอุบัติเหตุ ข้อหนึ่งข้อแรกเลย อุบัติเหตุคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน โดยผู้เอาประกันภัยเนี่ยไม่ได้เจตนา และสอง เป็นเหตุที่เป็นผลที่เกิดจากเหตุการณ์ภายนอก ไม่ได้เกิดจากโรคภัยไข้เจ็บ และข้อสาม ทำให้เกิดความเสียหายต่อร่างกายและทรัพย์สินค่ะ อ๋อ ในส่วนนี้เหตุการณ์ที่ลูกค้ามักจะถามบ่อยๆเลยนะคะ ว่าเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยจะสามารถเบิกเคลมประกันอุบัติเหตุได้หรือไม่ เช่น มีคุณแม่ท่านหนึ่งนะคะ ลูกถูกผึ้งต่อย ผึ้งต่อยคิดว่าสามารถเบิกเคลมอุบัติเหตุได้ไหมคะ เรียกว่าเป็นอุบัติเหตุหรือเปล่า ผึ้งต่อยเป็นอะไรที่เราไม่ได้เจตนา และก็เกิดจากเหตุการณ์ภายนอก ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเบิกได้ค่ะ สามารถผึ้งต่อยเนี่ยสามารถเคลมประกันอุบัติเหตุได้เลย หรือถูกมดแมลงกัด อย่างเงี้ยค่ะ คุณ คุณพ่อคุณแม่สามารถเบิกเคลมประกันอุบัติเหตุให้ลูกได้นะคะ อ่า อีกตัวอย่างหนึ่ง มีลูกค้าท่านหนึ่งของพิงค์ค่ะ อ๋อ โทรมาถามว่า คุณพิงค์คะ พี่เนี่ยมีอาการเล็บขบ เล็บเท้าเนี่ยขบ และคุณหมอให้ไปถอดเล็บ คือขบและอักเสบบวม บวมแดงมากเลย จนคุณหมอบอกว่าไม่ได้แล้ว ต้องไปทำการถอดเล็บ ถึงจะหายนะคะ ตรงนี้เนี่ยเล็บขบถือว่าเป็นอุบัติเหตุหรือไม่คะ ไม่ใช่นะคะ เล็บขบมันไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์ภายนอก แต่มันเกิดจากการที่เราอาจจะตัดเล็บสั้นเกินไป จนทำให้เล็บใหม่ที่งอกออกมาเนี่ยงอกมากด เนื้อตรงบริเวณนิ้วเท้าของเรา ทำให้อักเสบบวมแดง จนสุดท้ายต้องไปหาคุณหมออย่างนั้นค่ะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดจากการเจ็บป่วยของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเล็บขบเนี่ยไม่สามารถเบิกเคลมประกันอุบัติเหตุได้นะคะ หรือกรณีฮิตเลยอีกกรณีหนึ่งนะคะ มีอย่างเช่นถ้าลูกค้าบอกว่าคุณพ่อเนี่ยไปทำงานแล้วก็กลับบ้านค่ำมากดึกดื่นเที่ยงคืนตีหนึ่งเลยนะคะ แล้วคุณแม่เนี่ยนั่งรอ นั่งรอเลยนะคะ พร้อมถือไม้ไว้อันนึงด้วย พอคุณพ่อกลับมาปุ๊บ ด้วยความโมโหคุณแม่ก็ใช้ไม้ตีไปที่ศีรษะของคุณพ่อเลือดอาบเลย อย่างนี้สามารถเคลมประกันอุบัติเหตุได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ในส่วนนี้มันเกิดจากมีการเจตนาเกิดขึ้นค่ะ คุณแม่เจตนารอที่จะตีศีรษะคุณพ่อถูกไหมคะ อันนี้เลยถือว่าไม่ใช่ อุบัติเหตุและไม่สามารถเบิกเคลมประกันอุบัติเหตุได้นะคะ ค่ะ ก็คิดว่าคงจะเป็นส่วนที่ทำให้คุณพ่อคุณแม่ เข้าใจกันได้คร่าวๆนะคะ หากท่านไหนมีปัญหาเกี่ยวกับการเคลมเหตุการณ์ที่เกิด ว่าจะสามารถเคลมประกันอุบัติเหตุได้หรือไม่ สามารถเขียนไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ และถ้าหากชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์เพจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ